สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับผมคำผานการเกษตรครับ ตามที่ FC ได้ถามมานะครับว่ามีเมล็ดมันแก้วขายบ่ ผมก็ถามมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้นี่เพิ่นก็ได้เอามาส่งนะครับ มันได้เอามาส่งแล้ว เพิ่นก็สิไปเอามาแต่ไส จากไสบ่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันมีคนไปเอามา มันมีอันหม่องเฮ็ดนะครับ เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าอยู่ไส เพราะว่าหมู่ผมเป็นคนปลูกนะครับ กลุ่มหมู่ผมนี่เป็นกลุ่มปลูกนะครับ บ่ได้อันเป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์นี่บ่ได้ผลิตเองนะครับ ที่นี่บ้านผมมันก็เคยมีคนปลูกเอาเมล็ดแล้วนะครับ มันบ่คุ้มค่า หรือเฮาเฮ็ดบ่ถูกวิธีก็บ่แน่ใจนะครับ เคยปลูกแล้วมันบ่ได้ตามเป้าหมาย มันบ่ได้คือเขานะครับ แล้วเมล็ดพันธุ์ออกมานี่บ่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะครับ ส่วนมากก็สิสั่งให้เฒ่าแก่เขาเอามาส่งครับ ให้เฒ่าแก่เขาเอามาส่ง มารอบนี้เมล็ดพันธุ์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อยู่ในระดับโอเค ก็บ่ได้ขี้ร้ายหลาย ก็บ่ได้งามซะเสมอนะครับ ถ้าเมล็ดพันธุ์ที่ได้มาแล้วเนี่ย มันงามหรือว่างามเสมอเนี่ยครับ เบิ่งนะครับ มันจะเป็นเมล็ดแบบนี้นะครับ เต็มๆ ตึงๆ จั่งซี้นะครับ แต่รอบนี้มา มันก็จะมีแบบบ่ค่อยเต็ม เห็นบ่ครับ มันจะมีรอยย่นนะครับ อันนี้คือแบบคล้ายๆ มันบ่เต็มปานใดนะครับ นี่ถ้าเมล็ดที่สวยนี่เห็นบ่ครับ ข้อแตกต่างระหว่างเมล็ดที่สวยกับบ่สวยนะครับ เห็นบ่ ตัวตึงๆ เนี่ยสวยนะครับ ตัวนี้บ่ปานใด แต่ก็บ่มีปัญหาครับ ปลูกได้หมดครับ ติดคือเก่า บ่มีปัญหา ขึ้นอยู่ว่าสวยหรือบ่สวยซื่อๆ นะครับ ก็ถ้าคนที่สนใจเมล็ดพันธุ์นะครับ ผมก็แนะนำได้นะครับ การแนะนำการปลูก ผู้ที่บ่เคยปลูกเนี่ย ต้องไปศึกษาเกี่ยวกับดินของตัวเองก่อนนะครับ ว่าดินเนี่ยเหมาะสมกับการปลูกมันแก้วบรบือบ่ เพราะว่ามันแก้วบรบือเนี่ย ปลูกได้หัวงามนะครับ แต่ข้ามไป อำเภออื่นจั่งซี้ก็ปลูกบ่ค่อยได้นะครับ ที่จะปลูกได้กว้างๆ นี่นะครับ ที่อำเภอบรบือปลูกได้นี่ สิมีอำเภอบรบือครับ แล้วก็โซนกุดรังก็มีนะครับ อำเภอกุดรังก็ปลูกได้เป็นบางหม่องนะครับ แล้วก็ออกไปก็สิมีทางตำบลบ่อใหญ่นะครับ ที่เขาปลูกได้นะครับ บ้านโคกกลางโคกรามเนี่ยครับ เขาก็ปลูกได้คือกันนะครับ ดินต้องเป็นดินทรายล้วนเลยนะครับ ดินทรายล้วน บ่อมน้ำนะครับ ระบายน้ำได้ดี สิเหมาะสำหรับการปลูกมันแก้วนะครับ ผู้ใดที่สนใจสิซื้อมันแก้วบรบือ หรือว่าซื้อเมล็ดนี่ เป็นเมล็ดเนี่ยต้องรอนะครับ อันนี้ผมก็สิมาเว้าเรื่องราคานะครับ สำหรับ FC ที่อยากได้เมล็ดมันแก้วบรบือนะครับ กะถุงนี้นะครับ 14 โลนะครับ ถุงนี้ ถุงใหญ่นี่ ถุงใหญ่นี่ 14 โล ถ้าตีเป็นแล้วนี่ ภาษาบ้านผมเขาจะเอิ้นว่าหนึ่งถัง หนึ่งถังในที่นี้ก็น่าจะประมาณกระปี๊บนะครับ กระปี๊บหนึ่งหรือ 14 กิโล ประมาณนี้นะครับ แล้วที่นี่ตัวเนี้ย ก็เฮาเป็นผู้ปลูก เฮาเป็นเกษตรกรผู้ปลูก เฮาสิซื้อมาในราคา 4,000 4,000 นะครับเนี่ย 4,000 ในราคา 4,000 นะครับ คันแบ่งขายก็ตามราคานะครับ ตามสิแบ่งขายก็ตามราคานะครับ เอา 4,000 หาร 14 แล้วก็สิเท่ากับราคาเมล็ดพันธุ์นะครับ ต่อกิโล คันผู้ใดสิซื้อเป็นกิโลนะครับ ผมก็อาจจะแบ่งขายให้ได้นะครับ ว่าสิแบ่งขายให้ได้เป็นกิโลกิโลนะครับ ก็ถ้า FC อยากได้อีหลีนั่น ทักมาในเพจผมนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ว่าอยากได้เท่าใดเท่าใด แต่ว่าคนที่บ่เคยปลูกนี่ผมแนะนำนะครับ ซื้อไปปลูกจักกิโลหนึ่งก่อนนะครับ จักกิโลหนึ่งก่อน แล้วก็ถ้าประสบผลสำเร็จจั่งติดต่อมาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ผม ถ้าประสบผลสำเร็จจั่งติดต่อมาอีกเทื่อหนึ่ง มันสิดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะขาดทุนหลายนะครับ ลองเบิ่งก่อนครับ ประสบผลสำเร็จแล้วจั่งเฮ็ดต่อนะครับ แต่ปกติมือใหม่นี่ ปลูกถังหนึ่งก็เก่งแล้วครับ ปลูกถังหนึ่งได้ก็เก่งแล้ว บ่เคยส่งเมล็ดมันแก้วนะครับ แต่ว่าคันผู้ใดสิซื้ออีหลี อยากลองปลูกอีหลีนี่ ผมก็สิแพ็คใส่ถุงกิโลหนึ่ง แล้วก็ 300 นี่บ่ได้รวมค่าส่งนะครับ เดี๋ยวพอถ้ามีคนสนใจอีหลี จั่งทักมานะครับ ค่าส่งต้องจ่ายเอาเองนะครับ อันนี้ผมบ่ได้เอากำไรนะครับ ผมแค่อยากให้ทุกคนได้ลองเบิ่งซื่อๆ เพราะว่าผมรีวิวบ่ได้ตั้งใจสิขายนะครับ รีวิวให้เบิ่งว่ามันแก้วบรบือเนี่ยมันปลูกจั่งใด เมล็ดพันธุ์เป็นแบบใด มีคนถามหานะครับ ก็ผู้ใดสิซื้อนะครับก็แจ้งมานะครับ อาจจะถ้ามาบ่ทัน ถ้ามีการปลูกไปแล้วนี่ ถ้าเมล็ดพันธุ์หมดนี่ ต้องรอปีหน้านะครับ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์นี่สามารถเก็บได้ปีหนึ่งนะครับ เขาจะซื้อเทื่อเดียวนะครับ แล้วเขาจะเก็บไปทั้งปีเลยนะครับ ว่าเขาจะปลูกช่วงใด ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ ผมก็บ่ได้ไปหาให้ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมาส่งช่วงนี้แหละครับ ปีละเทื่อนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมา แต่คันติดต่อมาช่วงที่มันหมดแล้วก็บ่สามารถสิหาให้ได้นะครับ หรืออาจจะไปขอแบ่งจากเกษตรกรผู้อื่นนะครับ ถ้าเขาเจ้าบ่ได้ปลูก ถ้ามีขอได้ก็อาจจะแบ่งปันให้กันได้อยู่นะครับ ถ้าเบิ่งคลิปวิดีโอนี้แล้วมีประโยชน์ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ